สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ในช่วงของไพ่เล่าเรื่องนะคะ เรามาดูกันว่า อี พี นี้นะคะไพ่จะสื่อสารเป็นเรื่องราวอย่างไรบ้างนะคะ ในส่วนของไพ่เล่าเรื่องนะคะ ต้องขออภัยนะคะ เมื่อคืนอ้อไม่ได้ทำคอนเทนต์ให้นะคะ พอดีว่ามีคิวดูดวงนะคะ ดึกมากนะคะ ก็เลย อาอาจจะลงคอนเทนต์ให้ไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารนะคะสำหรับ อี พี นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ จะเป็นเรื่องราวยังไงบ้างเอ่ยนะคะ <coughs> องค์นี้ก็จะเป็นของทุกๆคนที่ได้ผ่านมาเจอคลิปนี้คอนเทนต์นี้นะคะ อืมหวังว่าผลของการทำนายดวงนะคะ อาจจะช่วยเป็นไกด์ไลน์เป็นกำลังใจเนาะเป็นขวัญกำลังใจให้กับคนที่รู้สึกว่ากำลังเจอปัญหาชีวิตหาหาทางออกอยู่นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็น ในส่วนสำคัญนะคะทำให้คุณมีกำลังใจมีหนทางได้เช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูกันนะคะ ขออนุญาตเริ่มเลย The Magician นะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ Strength <coughs> เป็นไพ่ของการมีชัยชนะด้วยสติปัญญา ความเฉลียวฉลาดของคุณนั่นเองนะคะ คุณผ่านเรื่องที่มันน่าเบื่อมา ซึ่งมันอาจจะเป็นปัญหาที่มันเรื้อรังพอสมควรเลย ให้อภัยก็แล้วนะคะ นิ่งก็แล้ว แต่เอ๊ะทำไมยังโดนทำร้ายอยู่ ทำไมยังโดนกลั่นแกล้งอยู่ ทำไมไม่จบนะคะ ถึงเวลาแล้วเขาจะโดนระเบิดอารมณ์นะคะ ระเบิดจะลงสู่คนที่คิดร้ายกลั่นแกล้งคุณนะคะ อืม มาดูกันนะคะ มันเป็นไพ่ของการ ดำเนินการชีวิตของคุณได้ดำเนินมาสู่วาระของการจบสิ้นปัญหาที่มันเรื้อรัง มานานหลายปีนะคะ ซึ่งถามว่าคุณไปทำอะไรใครหรือเปล่า ทำไมเขาโกรธเคืองคุณขนาดนี้ ทำไมเขาถึงคิดร้ายประสงค์ร้ายกับคุณได้ขนาดนี้นะคะ สิ่งที่เห็นก็ไม่นะ <laughs> เป็นไพ่หกเหรียญคือเป็นผู้ให้อ่ะ เป็นคนใจดีซะด้วยซ้ำ แล้วคนที่ทำร้ายคุณก็คือคนที่คุณหวังดีกับเขา คนที่คุณคอยช่วยเหลือ มีความเมตตาต่อเขา แต่พวกเขาไม่มีคุณธรรมนะคะ ไม่เคยนึกถึงสิ่งที่คุณเคยให้ ไม่นึกเคยนึกถึงความจริงใจอะไรใดๆของคุณเลยนะคะ ทำร้ายคุณ อย่างยาวนานมากนะคะ โดยที่ไม่ได้รู้สึกละอายใจต่อการทำบาปเอาซะเลยนะคะ ก็คุณก็เป็นคนอดทนมากนะ อาจจะไม่ได้มีการตอบโต้อะไรใดๆนะคะ ในเรื่องของ ปัญหาชีวิตนะคะ ปัญหาชีวิตที่คุณเจออยู่นะคะ ซึ่งครูอ้อมมองว่า คุณอาจจะไม่ได้ต่อสู้ตอบโต้อะไรด้วยการใช้ความรุนแรงนะคะ บางครั้งคุณรู้สึกเบื่อหน่าย คุณรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึกท้อถอยด้วยว่าทำไมคุณต้องมาเจอเหตุการณ์ แบบนี้ สภาวะแวดล้อมแบบนี้นะคะ อืม มันคงเป็นบททดสอบอะไรบางสิ่งบางอย่างของคุณนะคะ หรือเป็นบท เป็นแบบคล้ายๆแบบฝึกหัดนะคะ ฝึกสอนคุณ ให้คุณรู้ทันคนมากขึ้นนะคะ ให้คุณ รู้จักเอาตัวรอดนะคะ ตรงนี้สิ่งที่ทำให้คุณผ่านมาได้เป็นไพ่ The Magician คือการใช้สติปัญญานะคะ ความเฉลียวฉลาดของคุณเนี่ยนะคะ ทำให้คุณสามารถควบคุมสถานการณ์ที่มันโหดร้ายนะคะ เนี่ยควบคุมสิงโตตัวนี้ได้ความสงบนิ่งของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคุณใช้ความนิ่งสยบทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคุณก็ผ่านได้นะคะ ในขณะเดียวกัน คนที่ประสงค์ร้ายกับคุณนะคะ กำลังพ่ายอย่างหนักเลยนะคะ แพ้ภัยตัวเองอย่าง อย่างหนักหน่วงเลยนะคะ อาจจะเจอเหตุร้าย เหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเขานะคะ ในแบบที่ไม่ทันตั้งตัว <coughs> เกิดเหตุอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ เขาตั้งตัวไม่ทัน รับมือไม่ทันนะคะ ทุกอย่างมันมาไวมากนะคะ ก็ทำให้ชีวิตของเขาค่อนข้างจะติดขัดมากเลยนะคะ สิ่งที่ไพ่สื่อสารกับคุณนะคะ ความสมหวัง นะคะ ความสุขนะคะ คู่บุญคู่บารมี คนที่จะมาเติมเต็มนะคะ ชีวิตของคุณตอนนี้คุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินใช่ไหม การเงินเข้ามาน้อยมากเลยนะคะ ติดขัดไปหมดเลย รู้สึกอ่อนล้านะคะ คู่บุญคู่บารมีของคุณสงสัยคุณน่าจะเป็นสายยานพญานาคนะคะ ก่อนจะเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นพญานาคมาก่อนอย่างเงี้ยนะคะ คู่บุญคู่บารมีของคุณก็เป็นพญานาคด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น <coughs> ก็เป็นสายยานบารมีเดียวกัน ที่จะนำพาให้คุณทั้งคู่นะคะ อืม สมหวังได้เจอกัน หรือว่าคู่บุญคู่บารมีคนนี้นะคะ จะพาคุณออกจากมรสุมชีวิตที่มันเรื้อรังนะคะ ได้ขนาดนี้อุปสรรคที่มันเกิดขึ้นนะคะ อย่างยาวนานขนาดนี้นะคะ เนาะ ความจิตบริสุทธิ์ของคุณอ่ะ เขาทำร้ายคุณโดยที่แบบ ไม่มีความเมตตาปราณีเลยเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นคู่บุญคู่บารมีคนนี้นะคะ ที่กำลังเข้ามาถึงคุณเนี่ยนะคะ กำลังเข้ามาเพื่อปกป้องคุณ กำลังเข้ามาช่วยเคลียร์ปัญหาชีวิต อะไรต่างๆที่คุณเจออยู่ให้มันดับสิ้นไป ให้มันจบลงได้แล้วอะค่ะนะคะ ในสิ่งที่ครูว่าเห็นขึ้นมาก็คือว่า อืม ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณโชคร้ายมานานมากนะคะ คุณไม่เคยสมหวังกับในเรื่องของความรักเลย คุณเจอแต่ความรักปลอมๆ ความรักที่เข้ามาหาผลประโยชน์กับความใจดีของคุณ คนที่คอยให้ความหวังคุณ เวลาคุณจะนิ่งเฉยไม่เอาแล้วไม่ไปต่อแล้วพวกเขาก็จะเข้ามาดึงคุณไว้นะคะ หรือเป็นความรักที่ไม่เปิดเผย สิ่งที่คุณเจอแต่ละอย่าง มันเหนื่อยมากนะคะ มันเหนื่อยล้าเหลือเกินอะชีวิตของคุณทำไมเราต้องมาเจอแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่กำลังจะเข้ามานะคะ เป็นคู่ครองที่ อืมมีอะไรคล้ายๆกับคุณนะคะ สัมผัสพิเศษเหมือนคุณ มี sixth sense เหมือนคุณ เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินการเงินนะคะ มีความมั่งคั่งร่ำรวยมากนะคะ อืม เป็นคนดีนะคะ แต่ทีนี้มีความโลภมากนะคะ ก็อาจจะมีอะไรเยอะเหมือนกันนะคะ <coughs> มีทรัพย์สมบัตินะคะ มีเงิน มีความ มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ มีคำว่าจองจำนรกนะคะ เขาน่าจะมาช่วยกำจัดคนโลภมากอะ่ะ ใครบางคนที่ทำร้ายคุณด้วยความโลภอะค่ะ กลัวคุณได้ดิบได้ดีกว่านะคะ หรือเอาผลประโยชน์เข้าหาตัวเอง โดยที่อาศัยการทำร้ายคุณแล้วได้ผลประโยชน์ต่อตัวเขานะคะ อืม เขาอาจจะช่วยคุณก็ได้นะคะ การปลดปล่อย การจองจำ จองเวรตรงนี้นะคะ อืม นรก <laughs> เออ จะมีคนตกนรก <coughs> นะคะ จังหวะชีวิตที่คุณต้องมาเจออะไรที่มันร้อนรนมากๆนะคะ ก็พอแล้วนะคะ ทุกโศกมานานแล้ว ต่อจากนี้นะคะ คุณจะเข้าสู่ chapter ใหม่ในชีวิตของคุณที่คุณจะไม่เดินบนเส้นทางเนี้ยอย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไปนะคะ มันเป็นพลังงานของการจบด้วยครอบครัว การแต่งงาน ความรัก ความอบอุ่นนะคะ อืม คุณจะไม่โดดเดี่ยวแล้วค่ะ คุณจะไม่โดนใครรังแกอีกแล้วค่ะ จะมีคนเข้ามาปกป้องคุณนะคะ เป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เป็นเนื้อคู่อีกคนนึงของคุณเลยนะคะ ที่มีความแซ่บมากนะคะ เขาอาจจะมาช่วยคุณในเรื่องของการที่คุณติดขัดในเรื่องการเงินใช่ไหม หรืออาจจะมาตัดเวรตัดกรรมให้นะคะ กับชีวิตที่มันไม่ปลอดภัย คุณเป็นคนโสดที่มีแต่คนหมายตามองคุณนะคะ แล้วจ้องจะกินคุณให้ได้นะ จะเอาคุณเป็นคู่ให้ได้นะ ด้วยใช้วิธีการที่มันไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือไม่บริสุทธิ์ใจนะคะ เนาะ คุณเจอแต่แบบนี้เลยนะคะ แต่ในการมาของผู้หญิงหรือผู้ชายคนคนนี้ก็มันเหมือนเขาให้ชีวิตใหม่ของคุณได้เลยอะค่ะ เขามาด้วยความปลอดภัย มาด้วยการแบบ อยากสนับสนุนนะคะ ความรู้สึกเต็มใจที่อยากจะสนับสนุนคุณช่วยเหลือคุณนะคะ เขารับรู้ได้นะว่าคุณโดดเดี่ยวมากนะคะ รับรู้ได้ว่าคุณเหนื่อยมากด้วยนะคะ คนคนนี้ก็เป็นคนโสดนะคะ มีอะไรเยอะกว่าคุณอยู่พอตัวเลยนะคะ ความรู้ความสามารถการประสบความสำเร็จอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เหมือนเขาจะมาปลดล็อกให้นะคะ อืม เป็นเรื่องดีนะที่คุณจะได้เจอต่อจากนี้นะคะ เป็นพลังงานของ การหลุดพ้นนะคะ จากคนที่ไม่จริงใจ จากคนที่ทำร้ายคุณ จากคนที่ไล่ล่าคอยกลั่นแกล้งคุณ มาดูซิว่าคนที่กลั่นแกล้งคุณ คนที่ทำร้ายคุณลับหลังมาอย่างยาวนานเนี่ย อย่างโหดร้าย อย่างเลือดเย็นเนี่ยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ อืม คนนี้เป็นคนโลภนะ อยากเอาชนะคุณด้วยนะ อืม คิดว่าตนเองเก่ง คิดว่าตัวเองเป็นคนฉลาด แต่จริงๆสิ่งที่เขานึกถึงคุณ คิดเกี่ยวกับคุณน่ะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนมีความสามารถนะคะ ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็เป็นไปได้ไปหมดเลยอะค่ะ นะคะ มีความเป็นไปได้ คือมีแต่การได้รับการตอบรับที่ดี มีแต่การประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง มันเป็นความรู้สึกของความอิจฉา อิจฉามากๆ ที่ทำไมคุณถึงได้ดี อยากเป็นเหมือนคุณ อยากได้เหมือนคุณ อยากเติบโตเหมือนคุณ แต่ความสามารถไม่ถึงอะนะคะ มีอยู่สามคนนะคะ กลั่นแกล้งคุณเป็นเพศเดียวกันหมดเลย เป็นเพศหญิงนะคะ รวมหัวกันคิดอยู่นะคะ รุมทำร้ายคุณนะคะ คุยกันอยู่ตลอดเวลาด้วยนะ ความโลภของคนพวกนี้ทำได้ทุกอย่างจริงๆ แค่อยากเอาชนะ แค่อยากเห็นคุณพังนะคะ เนาะ อ่า มาดูกันต่อนะคะ <coughs> มาดูกันต่อว่า พลังงานสิ่งที่ไพ่อยากบอกนะคะ อยากบอกอยากสื่อสารนะคะ เป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารนะคะ เดี๋ยวใช้อีกสำรับหนึ่ง งงๆอยู่เหมือนกันวันนี้ <laughs> ต้องขออภัยนะคะ งง <laughs> ไพ่ ไพ่สีเดียวกันเลย คล้ายกันมากก็ว่า เอ๊ะ ทำไมฉันใช้อันนี้เปิดนะคะ เอาโอเคค่ะนะ ช่วงนี้ทำงานเยอะทุกคน <laughs> ต้องขออภัยนะ เออ อ่ะ มาดูกันนะคะ <coughs> สิ่งที่ พวกเขาได้รับผลการของการกระทำของเขาเป็นยังไงนะคะ อืม เละค่ะทุกคน เละมากนะ ยุ่งยากเลยนะคะ ชีวิตมีแต่การเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอ เริ่มต้นปุ๊บก็ผิดหวังปั๊บ ผิดหวังก็เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ก็ผิดหวังนะคะ มันก็จะวนลูปแบบเนี้ย เหมือนกับสิ่งที่คุณเคยเป็น สิ่ง เหมือนสิ่งที่คุณพยายามจะเริ่มต้นใหม่ แล้วมันก็วนกลับมาอยู่จุดเดิม คุณก็พยายามจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง มันก็วนกลับมาจุดเดิม เพราะนั้นชีวิตเขาก็เหมือนคุณนั่นแหละนะคะ เวรกรรมกำลังตามล่าแล้วนะคะ อืม กำลังเข้ามาแทรกแซงในชีวิตของพวกเขาอย่างหนักหน่วงเลยนะคะ เนี่ยมันเป็นไพ่ของการทำงานหนักอะนะคะ อาจจะมีหนี้สินก้อนใหญ่นะคะ ไปติดหนี้ติดสินอะไรนะ อืมดูพวกเขาเหมือนได้รับการลงโทษอย่างรุนแรงมากนะคะ มันเป็นระเบิดลงชีวิตเลยนะ แบบเหมือนทุกอย่างมันแตกกระเจิงอะนะคะ แล้วก็เข้าสู่ยุคมืดของเขาเลยอะค่ะ ยุคสว่างหมดไปแล้วกำลังเข้าสู่ยุคมืดในชีวิตของพวกเขาเกี่ยวข้องกับภารกิจหน้าที่การงานนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนะ คู่ครองก็นอกใจ การเงินก็ติดขัดนะคะ ธุรกิจก็ไม่ราบรื่นนะคะ มันมันไม่มีความสุขแน่นอนนะคะ พลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อเทียบกับคุณณตอนนี้นะคะ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ เมื่อเทียบกับคุณณตอนนี้นะคะ อืม ชีวิตคุณอะเหนื่อยนะ บางครั้งคุณร้องไห้ ร้องไห้คนเดียวว่าทำไมคุณจะต้องโดนเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เหมือนจักรวาลได้ยินเสียงร้องไห้ของคุณ สวรรค์เบื้องบนได้ยินเสียงร้องไห้ของคุณนะคะ เขาก็ปัดเป่าให้ชีวิตของคุณก็ไปต่อ สมมติคืนนี้คุณร้องไห้นะคะ พอเช้ามาคุณราวกับว่าคุณไม่เคยร้องไห้มาก่อน คุณสดใสมากนะคะ พลังงานของคุณเป็นแบบนี้นะคะ แต่หลายๆครั้งคุณรู้สึกเบื่อหน่ายนะ กับความติดขัด คุณรู้สึกอ่อนล้า คุณรู้สึกเบื่อ ทำไมคุณจะต้องมาโดนกลั่นแกล้ง มาโดนปิดกั้น คุณแค่รอคอยการได้รับการปลดล็อก รอคอยให้ทุกอย่างมันจบแล้ว คุณอยากเดินหน้าในชีวิตของคุณเป็นไปอย่างราบรื่นน่ะ ไม่อยากให้ใครมาทำแบบนี้กับคุณน่ะนะคะ เนาะ มันเป็นชีวิตที่โหดร้ายเหลือเกินที่คุณได้เจอมานะคะ อืม คุณเป็นคนเก่งมากนะคะ ถ้าคุณไม่โชคร้ายมาเจอคนพวกนี้นะ คุณไปได้สุดกว่านี้ ไกลกว่านี้ รุ่งเรืองกว่านี้อีกแล้วนะคะ แต่นี่คือแบบเก่งมาก แต่รายได้ถูๆไถๆมากเลยอะค่ะ มันติดขัดไปหมดเลย แทนที่จะมีเงินเข้ามาอย่างอู้ฟู่ มันก็ไปแบบช้าเลยอะนะคะ บางครั้งคุณเหนื่อยมากนะคะ คุณท้อนะคะ อืม สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับในชีวิตของคุณนะคะ การจะเกิดสถานการณ์ที่ปกติราบรื่นนะคะ อืม ความเครียดมาบ่อยจังเลยนะคะ คุณอาจจะวิตกกังวลเนาะ คุณอาจจะรอ รอว่าเนื้อคู่เมื่อไหร่เนื้อคู่จะมา เมื่อไหร่คนที่เขาจะจะเมื่อไหร่ว่าจะมีใครมาช่วยคุณได้บ้าง จะปลดล็อกให้คุณได้บ้าง อะไรอย่างเงี้ย คุณหวังอะนะคะ ยังไงเขาก็มาค่ะ ถ้าการเป็นเนื้อคู่เนี่ย ถูกกำหนดเรื่องของระยะเวลาแล้ว ยังไงคนคนนี้ก็เข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอนนะคะ ทำใจสบายๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นการมาที่คุณจะมีความสุขมากที่สุดในชีวิตเลย เมื่อคุณได้เจอเขาคนนี้ปรากฏตัวในชีวิตของคุณนะคะ เพราะเขาช่วยปลดล็อกทุกอย่างให้นะคะ เคลียร์เรื่องราวที่มันไม่ดีให้กับคุณทั้งหมดนะคะ อืม อี พี นี้ไม่มีอะไรเยอะนะคะ ทุกคนเนาะค่ะ มันเป็นพลังงานของการที่ไพ่มาบอกให้คุณได้รู้ว่า สิ่งที่คุณเจอมานาน สิ่งที่คุณพยายามนะคะ อดทนกับมันนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันกำลังดับสิ้นจบสิ้นแล้วนะคะ คนที่ไม่ดี ย่อมได้รับภัยอันตรายแน่นอน คนดีก็ย่อมได้รับการปกป้องดูแลนะคะ มันก็จะเป็นเช่นนี้นะคะ เนี่ยเขาบอกว่ารอแค่อึดใจเดียว ยังไงก็จะได้รับข่าวดี หรือว่ายังไงก็จะจบสิ้น กับฝันร้ายที่คุณเจอมาทั้งชีวิตของคุณเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกกับคุณนะคะ อยากบอกอยากสื่อสารนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารให้คุณรู้ว่า มันใกล้ถึงเวลาของการได้เปลี่ยนแปลงในชะตาชีวิตแล้วอะค่ะ สิ่งใดที่มันเป็นวิบากกรรม สิ่งใดที่คุณต้องทนทุกข์ทรมานกับมันนะคะ เขาถูกกำหนดในเรื่องของเวลาเอาไว้แล้วค่ะว่ายังไงมันก็ต้องจบเมื่อถึงเวลาของมันนะคะ ซึ่งไม่นานค่ะ ต่อจากนี้อีกนิดเดียวนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วชีวิตของคุณก็จะเติบโตอย่างมั่นคงแบบเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะคะ ขอให้คุณเตรียมตัวให้พร้อมกับความโชคดีที่กำลังจะเข้ามาถึงต่อจากนี้นะคะ นี่คือในเรื่องราวของไพ่เล่าเรื่องนะคะ ทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆในการติดตามนะคะ ทุกคน เรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ